ไปก็มา
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้ามื้อนี้ก็ สาบพี่น้องว่าซั่น
โบกโบกสาบแล้วเรียกกันเนาะ
แต่งหน้าก็เด้อแต่งหน้าพี่น้อง
โอ้ครับ
มาเป็นอัน
เป็นไงนะเอา
อันนี้มือกล้องให้บ่าวหน้าเด้อจ้า ให้ผัว
ปูนมาใส่เพิ่ม
ส่วนทางนี้สาวๆจ้าเห็ดพี่สัง
พี่น้อง
ตำกล้วย
สบายดีพี่น้อง
หลายแนว
อ่อนน้อยสาวนอมพาแซบม่วนกุ๊บพี่น้องเอ้ยโหเจ๊งเจ๊งอยู่กันหลายคน
ถ้านอนถึกเลขแล้วอันร้อยบาทพี่น้อง
แม่นบ่
เพิ่นสิเลี้ยงแมลงนี่เต็ม
แม่น
โอ้
ที่
ยข่อยสิเก็บทรงบ่อยู่กับบาดนี้แล้วเนาะ
เก็บทรงไม่อยู่บอกจะเป็นยังไงจะเป็นยังไง
มาขยกมา
น้าสาวเป็นได้ง้อยเงาทางนั้น
บายดีจ้า
บ่ถึกบ่ทางนั้นนะ
ถึงแม่กินหรอ
<laughs> ทางนั้นบ่ถึกว่าง้อยเงา
ถึกลบถึกลบไว้ถึกลบถึกลบ
<laughs>
ถึกลบ
พากันหัวล่าเริงบะ
ป้าตอนนี้กัน
เที่ยวแต่เช้า
บ่าวภาพพาลุยเลยพี่น้องมาซอยอ้าย
บ่ภาพพาลุย ฝากซ่องกันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าอืมเพิ่นให้พากซ่อง
ไปเอฟซีจะได้บ่ภาพเลย
เซลไป เซลกันไปเด้อพี่น้องเด้อ
โบกพี่น้องโบกแล้วก็พอ
อยากเซลก็เซลไปเดี๋ยวพี่น้องมันมีลูกมีผัวแล้ว
ตัวน้อยผู้ดีเถื่อนหายคอยแล้ว
คอยว่าว่าโบกทาสี เอฟ ซี แบบบ่มีดอกมีแต่โบกแล้วติดกระเบื้องว่าซั่น
บวกบวกพอแล้วบ่ต้องมาเลย
เออจ้า
โบกก็พอแล้วซั่นน่ะ
งามนะ
งามแล้วมันบ่
เออ หักว่ะ
ช่างกาหน้าทำได้ทุกอย่าง
เจ้าถูเลย
ยกเว้นลูก
ยกเป็นลูกว่าใช่
เว้นลูก
เซตมือแรงเจ้าหาสุกนะ
ไว้
บ่เสร็จได้ค่อยอันกำหนดให้พอแห้งล่ะ
เรื่องมังนาว เอากระตามาใส่ถ่านไม่ถ่านเลยนะ
สามสี่มื้อเทื่อหนึ่ง
ล่างเนาะ
<laughs> ตอนแรกหมดแล้ว
โอ้
โอ้ตายแล้วคอยบอกว่าสามสี่มื้อเทื่อหนึ่ง
เอาตอนแรก
บ่มีกำหนดได้แล้ววะ
ตอนแรก
ตอนแรงว่าสั้นเบิ่งนะกว่าตายแล้วอายผู้อายคนเด้
เอาตอนแรกว่าซะ กูนี่อิสาไรเนี่ย
มาเอาไปจากพี่น้อง
ครูนั่นนะ
กูนี่นะ
ตายโลดมาหลายมื้อเลย
ตอนแรก
ไม่พอเอาลงแน่จังหน่อย เอฟ ซี ห้องท่วง
แต่มังนาวม่วงขนาดนี้พี่น้อง
ถ้าแม่น่ะนั่นน่ะบ่ท้วงไงเนาะ
มีโฮมีเซล
เสียงนี่ม่วนสนั่นหวั่นไหวพี่น้องเอ้ยขน้องนุ่งมาแล้วก็เป็นแนวนี้ล่ะม่วน
ม่วงกุ๊บ
ม่วนกุ๊ก
แต่หยอกได้แซวกันพี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เดียวเงียบเหงา
แม่นแหละ
แย่เลยนะ เออ
ทางนั้นน่ะข้อตกว่าสั้นบ่ถือก
มาถึกเลขเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ถือกเลขซ้ำ
อ่อนมดกระดูกกระเดี่ยว
อ่อนเบิด
ถึกถึก
สงสัยเบิดไปหลายเติบจิบ่หรือว่าน้อยหนึ่ง
หลายเด้อ
โอ้หลายเติบว่าซั่น
ซ้ำเดี๋ยวบุกกะเพรา ฮะหลายกว่าเจ้าได้เพราะว่า
โอ้ตายเลย เขาว่าคลำทางตันประตูนั่น
บอกเพนแล้ว
สิข้างห้อง
อืมนั่นแหละ
นั่นหนังสือบ่เก่ง
ไปไป
บ่แม่นชีวิตสิบ่ราบรื่นมันสิค้างสิคา
นั่นแหละข้างห้อง
มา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 
คันว่าเขาเป็นน่ะเขาเป็นนักเรียนกัน
เนียน โอ้ยปลาเด้
นั่งบันไดอะมันจะข้างเดียวมันจะข้างห้องอะ
เอาปลาแดกปลาแดก สาวนอมพาแซบอีกเลยเด้อพี่น้อง
ไม่ได้เกี่ยวเนาะ
พวนปุ้ยไม่เว้า เอามาเบิ่งทางนี้ลุยสาบอันนี้ต่อ
ใส่แว่นตาลงก่อนจะบ้า
พอดีมือที่สามแม่นบ่น่ะ เห็ดอันนี้เนาะ สามมือก็ยากยากอยู่เด้อพี่น้องเด้อเบาหน้าว่า
บายยังไง ใส่แว่นตาลุงก่อนโอ้เท่เลยว่ะ
ไม่ยังนะ ของผัวขอยได้ค่ะ
โอ
ถ้าคุ้ณตีอยู่หกอะนะ
ค่ำแล้วพี่น้องอันนี้ค่ำไว้ว่ะ
ใช่เนาะ
เฮียนแซงลุงบ่เดี๋ยวนี้
ลงก่อน
คันลุงเจ้าต้อง เอาไว้เทิงหัวคันเจ้าเฮียนแซงลุงนะ
โอ้เท่เลยว่ะ
เอาไว้เทิงหัวพุ่น
สมพ่อป้ามากกันแล้วใส่
ค่ะ
ใส่ใส่แว่นเข้าไปเท่รถ
บ่ใส่คันคันใส่นั่นนี่นี่บ่เอาซ้ำได้นี่คันใส่หัวแหละเอา <laughs> แม่นบ่น่ะ
มี มีเขาว่าเขาเห็น
เอกลักษณ์นี่
สามกับมีสองกับมี
เพิ่นปลดแว่นได้มื้อนี้เป็นอะไรเหรอ ลืมบ่หรือจังใด
ลืมยังมาเนี่ย
เอาบ่มีแว่นในงอยหัวเนาะ ปกติต้องมีแว่นงอยหัว
น้องเคยพูดว่าน้องเคยพูดยืมใจแล้วพูดกระเป๋ายืมใจ
มาทางนี้ต่อพี่น้อง น้องนุ่งเขาก็เห็ดของเขาพี่น้องเอ้ย
โมสาบงามเนาะ
แม่นแหละบ่สาบก็บ่งามเลยที่รัก คันสาบแล้วก็ต้องงามเลยเนาะ เฮือนก็คนนั่นแหละบ่แต่งก็ขี้ร้ายนอกจากคนงามมาแต่พื้น
ไก่งามย้อนขน
คนงามก็แต่งอะไรเนาะ
คนงามย้อนแต่ง ผักสะแงงงามย้อนปุ่นเนาะ
เริ่มแล้ว
คอยจะอุ่นใจถ้ามีเจ้าอยู่ข้าง
คนน่ะน้องเคยบ่ธรรมดา
โอ้เพชรนอนมาว่า อยู่อยู่นุกว่าเพชรตะเทวทำเพชรนั่นก็ไม่ได้เลย
เป็นอะไรเป็นอะไร
เพชรขนาดเจลใช้แมงดา สามสี่มาก
ยังเหลือหม่องแบบก่อขึ้นอันบังลมเนาะพี่น้องเนาะเวลาตั้งก่อเตาขึ้น บังลม
น้ำมันก็ขอมันไล่ก็ขอไว้
หัวยังสิอีกสะอ้อยทางน่ะ
เนาะ โอ๊ยสิขอสิขอกันตายเนาะ
สูบนี้เนี่ยมันไก่
นี่
มันไก่กระโดน
มันยังกับมดยังกับมดบ่ได้ล่างสวยว่าสิโอ้ยยังสิมาขอจะนายบ่นเกรงใจยาเลยว่ะ ขอสไลด์เนาะมันโทษแล้วเนาะ
มันขอสไลด์
มันโหกันนะซื้อสวยมากโทษน้ำมัน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง สุกเสริญสุกเสริญ
ลืมไหนลืมซื้อมา
บ่เป็นหยัง
ลืมมา มือแรกเนี่ยนะ
ก็เรื่องเช้าเลยจะเอาน้ำเจ้า
ไปรถน้าอดเอานะอันหมักหนอกหมักน้าหมักเพชรหมักลายเอา
นี่เนาะ
โอ้ยเจ้ายังไทยหรอบ่า เอามดมือบ่ฮอดพันจะเข้าไปเบิ่งมาดูบางคลิปนะคลิปก็ฮอดพัน
ก็ว่าอยู่ กินตะวัน
ใครก็อยู่บ้านนี้
อีนิวเฮ็ดคลิปเป็นตาเบิ่งอะไรนะ
ตอนขับไปกินอยู่ที่สุรินทร์เสียเพลงอยู่
บ่ได้ยินแต่บ่กินอยู่
ไป
ในเฮือนนี่ก็บ่ได้ยินนะ ได้บ่ เฮือนนี่มาบ่ได้ยินกันมา
มา บ่ภาค ไปเข้าคลิปเลยนะ
เพื่อนจะไปกินตำกล้วยกันเด้อพี่น้อง แต่เราสองคนก็ถ่ายต่อพี่น้องจ้าเจ้าไปกินตำมะกล้วยกัน สามมื้อถ้าแม่นเฮ็ดงามๆนะกับหลายมื้อเติบอยู่เด้อพี่น้อง ปล่อยปล่อยไว้ปั่นบ่หน้าบัดนี้ ปล่อยมันอันนั้นเนาะ
ก็ปั่น
ปล่อยไว้ปั่นเลยพี่น้องมัน เบิ่งกาหน้าก็เฮ็ดงานจนค่ำพี่น้อง เพราะว่าอันมื้อเว้นนี่พักพักปูนไว้ได้อซะ มันยังอันคัดบ่ได้เนาะ ข้างๆเฮือนเขาก็ม่วนกันเด้อพี่น้องเด้อ
แต่เลยพี่น้องไม่ด้านเดียวหรอก
ทางนั้นแล้วแหล้วเนาะ
บ่แห้งมันห่วยบ่ปั่น คอยปั่น ปั่นแห้งก่อนรวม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 
ค่อยปั่นแล้วจ้ะ
มือเทแห้งค่อยแห้งก่อนโนน
มื้ออื่นนะ
เทบ่
เทใส่
นี่บ่ปูนนี่บ่
ซื้ออะไรเฮ้ย บ่มีปูนก็ซื้อ
ปรับหน่อยดินพี่น้องกันระดับ คือบอกระเบียกเราบอกแม่มือ เรายังทันไม่ได้หรอ
บ่แพนมาเนี่ยก็เฮ็ดเวียกซอยหยังก็ บัดเมื่อก็ได้ให้เงินให้คำเพิ่นก็ค่ารถค่าล่างให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ มันก็บ่ได้ใช้เขาละล่าดอก
มีต้นเขาเนาะ
อืม แต่ว่าเฮาก็ใครกว่าเฮาจ้างผู้อื่นก็จ้างเอ้ยน้องเอง คือน้องคือบ่าวภาพมาซอยก็ให้เล็กๆน้อยๆคือกันให้คือกันหั่นแหละ
ช่วงนี้เท่ากับ
เฮ็ดเท่าแต่ซองผู้เมียก็เฮ็ดบ่ได้ลางเทื่อกันเนาะนะ ทางข้างน่ะมันก็มืดอ้นก็ถ่ายให้เห็นบ่ได้เลยพี่น้อง
แม่นจะเอาดอกไฟมาใส่ใส่เลย
สาวเสียงสาวนอมพาแซบ พี่น้องพากันถือเลขกันอยู่บ่น้อ ป้าลูกสาวฮากะมา
ไปได้ปะ
ป้าฮากะมาบ่นี่
สบายดีพี่น้องหากบบ้านจะหับน้องลุงนะจ้า
สบายดีพี่น้อง
จนมืด พอนะพอนะสบายดีพอนะ พอนะก็บ่เบิ่งฮอดลูก เพิ่นร้องคาราโอเกะเด้อพี่น้อง ข้างเฮือน
ล้างถ้วยเลยเด้อ ค่ะ ล้างถ้วย ขอไล่สดเลยเด้อ คุยกับใคร
มีตาโต๊ะเลย
ให้โอนถอดแล้วแม่แต่คลิปแม่อะไรสด
เอาคำมืดตื่นตาและคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาหน้าตาอ้นเด้อจ้าขอบคุณที่เป็นกำลังใจคลิปต่อไปจ้า น่ะ
บ๊ายบายพี่น้อง